พ่อยายทวดกับเซียนพงไปเก็บเห็ดมานะครับ ก็ได้อยู่นิดนึง เห็ดขม เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไร เห็ดขมนะครับผม ส่วนเจ๊ผาก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะครับ ไปเฝ้าท่านกำนันมานะครับผม ยายทัดก็มานั่งขายยานะครับ กับน้องเจน น้องเจนก็มาขายยาอยู่นะครับ
มาขายยา
ก็ชวนคุยไง เขาเรียกคุยนะครับ ยาลีก็ต้มเห็ดหลงทุกคราวนะครับผม ต้มเห็ดหม้อไหม้ทุกวันนะครับ
เยลี่ แม่มาเราที่ 12 มันติ
ต้มเมื่อคืนกับหม้อบกน้ำ
มันลงแน่
โอ้
โอ้ มันอันนี้น่าเนาะ
เห็ดขม เห็ดขมดอกงามนะครับผม ก็ได้มาเรื่อยๆ ก็ต้มไว้เรื่อยๆ นะครับ ต้มแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ ดีกว่าอันนี้อีก ใส่ใบสีดานะครับ ใครไม่อยากขม ใส่ใบสีดากับใบขามนะครับ ต้มสองน้ำ สองน้ำก็หายขมแล้วครับ แล้วก็เอามาก้อย มาก้อยกินแซ่บหลายนะครับ บางคนทำไม่เป็นนะ บางคนทำไม่เป็นมันก็จะขมนะครับ ถ้าคนบ่ฮู้จักอันนี้ก็เอามาต้มเลยก็บ่หายขมนะครับ อันนี้สูตรแถวบ้านผมเขาใส่ใบสีดากับใบมะขามอ่อนนะครับ ต้ม เห็ดยูคา
บ่แม่น ไปถางต้นไม้